สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับกบกันอีกแล้วนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ เราก็จะต้องอยู่บ้านกันทั้งวันเลยเนาะก็ถือโอกาสช่วงนี้นะคะ มาบำรุงผิวให้สวยใสกันดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะ กบก็จะมาบอกเคล็ดลับสุดยอดเลยที่กบใช้ในการบำรุงผิวให้ขาวเนียนใสสุขภาพดีตั้งแต่หัวจรดเท้ากันไปเลยค่ะ เน้นๆกันไปเลยนะ ตั้งแต่เช้าจรดค่ำเลยนะคะ กบบำรุงผิวยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตื่นเช้ามานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ล้างหน้ากันก่อนเลยนะคะ วันนี้กบไม่ใช้โฟมนะคะ ล้างเป็นแค่น้ำเปล่านะ เดี๋ยววันนี้เราจะมามาร์กหน้ากันนะคะ คือกบเนี่ยเป็นคนที่ชอบใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของสมุนไพรธรรมชาติมากๆเลยนะคะ และวันนี้นะคะเราจะมาใช้ตัวนี้กันค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือเจ้านาง Original Tamarind Scrub and Mask นะคะ เป็นมาสก์มะขามสูตรต้นตำรับค่ะ ด้านในก็จะเป็นกระปุกแบบนี้นะคะ นี่เลย เขาเป็นมาสก์มะขามสูตรเข้มข้นที่เนื้อเนียนละเอียดมากๆเลยนะทุกคน แล้วด้านในเนี่ยจะเป็นส่วนผสมจากธรรมชาติ 100% เลยนะคะ ก็จะมีทั้งมะขาม ว่านหางจระเข้ นมสด ขมิ้น น้ำผึ้งนะคะ ก็ผสมอยู่ในเนื้อมาสก์นี่เลยนะ เนื้อสครับของเขาว่าจะมีความเนียนละเอียดไม่บาดผิวเลยนะคะคุณสมบัติของเขาว่าก็คือช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่า ช่วยบำรุงเซลล์ผิวใหม่ ช่วยลดเลือนพวกจุดด่างดำ แล้วก็รอยหมองคล้ำต่างๆนะคะ หลายๆคนมีปัญหาผิวหมองคล้ำจากแดดนะคะ เช่นกบตัวเนี้ยก็จะช่วยได้เยอะมากเลยนะ แล้วก็ยังช่วยให้ผิวว่าดูสว่างขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติด้วยนะคะ นี่คือมัวแต่เมานะคะ หน้าหายเปียกแล้วนะ ก่อนอื่นก็คือต้องทำให้หน้าของเราเปียกก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใช้มาสก์มะขามสูตรต้นตำรับของเจ้านางเนี่ย ทาไปที่หน้าเลย สครับให้ทั่วผิวหน้าของเราเลยนะคะ ขัดขัดวนๆไปนะคะ ระหว่างที่สครับเนี่ยรู้สึกสบายผิวมากเลยนะทุกคน เพราะว่าเนื้อสครับเนียนละเอียดมากนะคะ แล้วก็ไม่บาดผิวเลยนะ แล้วก็หอมกลิ่นมะขามมากๆด้วยก็เป็นคนชอบกลิ่นสมุนไพรอยู่แล้วนะคะ ก็คือหอมเลยแหละ บริเวณไหนที่รู้สึกว่ามันมีปัญหาเป็นพิเศษก็เน้นหน่อยอย่างกบจะมีกระนิดนึงนะคะ ตรงแก้มก็จะเน้นๆตรงนี้นิดนึง พอเราสครับผิวหน้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาร์กทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีค่ะ
My little buttercup.
ครบ 5 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาล้างหน้ากันดีกว่าค่ะ นี่พอล้างเสร็จแล้วนะคะ รู้สึกว่าผิวหน้านุ่มเนียนละเอียดขึ้นเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ผิวขาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ มีความรู้สึกว่าแบบจับๆดูแล้วอะพวกรูขุมขนมันดูเล็กลงด้วยนะคะช่วงนี้กบจะมีรอยสิวอยู่ใต้คางค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ แต่คือเมื่อกี้ที่มาร์คทิ้งไว้อะเหมือนรอยสิวที่ใต้คางแถวๆเนี้ยมันจางลงไปเยอะเลยอะนอกจากจะใช้กับผิวหน้าได้แล้วนะคะ ยังใช้กับผิวกายได้ด้วยนะคะ สามารถสครับตามส่วนต่างๆของร่างกายได้หมดเลยนะคะ สรุปคือใช้ดีมากใช้แล้วชอบมากเลิศเลิศเลิศราคากระปุกละ 259 บาทนะคะ หาซื้อได้ที่ Shopee Facebook Page เจ้านางไทยแลนด์นะคะ หรือว่าจะซื้อทาง LINE เจ้านางไทยแลนด์ก็ได้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีที่ Eve and Boy Tops Lotus แล้วก็ Beautrium นะคะ ล้างหน้ามาสก์หน้ากันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบำรุงผิวกันต่อนะคะ วันนี้นะกบจะใช้เซรั่มวิตซีจากเมอร์ซี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นเซรั่มวิตซีสูตรคุณหมอนะคะ ที่อ่อนโยนมากๆเลย เหมาะกับผิวที่บอบบางแพ้ง่ายนะคะกบเห็นรีวิวเยอะมากเลย แล้วก็ไบรท์เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะคะ แล้วพอดีทางแบรนด์เนี่ยเขาส่งมาให้กบลองใช้ พอกบใช้มาแล้วสักพักหนึ่งนะกบชอบมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวกบแกะให้ดูเลยดีกว่านะ ด้านในก็จะเป็นขวดแบบนี้นะคะ ตัวนี้เขาเลิศมากๆเลยนะ เพราะว่าเขารวมวิตามินซีเอาไว้ถึง 3 อนุพันธ์ไว้ในขวดเดียวกันเลยนะคะ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีสารสกัดระดับพรีเมียมอีกมากมายเลยนะคะ ที่รวมเอาไว้ในขวดนี้เลย เซรั่มวิตซีจากเมอร์ซี่เนี่ยนะคะ จะช่วยให้ผิวกระจ่างใสขึ้นได้ภายใน 7 วันนะคะ ใครที่มีผิวหมองคล้ำนะ จะขาวกระจ่างใสขึ้น แล้วพวกรอยดำต่างๆอ่ะก็จะดูจางลงด้วยนะคะคือตอนแรกเนี่ยผิวกบแบบบริเวณแก้มแถวๆเนี้ยนะคะจะมีปัญหามีฝ้ากระจางๆนะคะ ซึ่งมันเกิดจากการที่กบแบบชอบออกกำลังกายกลางแจ้งทุกคนชอบว่ายน้ำชอบวิ่งนะคะ มันก็จะมีอยู่แถวๆนี้นะคะ แต่พอใช้มาสักพักอะพวกฝ้ากระต่างๆอะมันจางลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะแล้วพวกรอยสิวรอยดำต่างๆนะคะ จางลงด้วยเพราะว่าปกติกบจะมีรอยสิวอยู่ที่บริเวณใต้คางแถบๆนี้นะคะจางลงไปเยอะมากอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่เห็นได้ชัดสุดๆ คือเรื่องผิวหน้าขาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วถ้าใครมีปัญหาผิวหน้าโทรมขาดความชุ่มชื้นแต่งหน้าไม่ติดนะคะ จะบอกว่าเวลาใช้วิตซีตัวนี้นะผิวหน้าจะมีความเนียนชุ่มชื้นอิ่มฟูมากยิ่งขึ้น แต่งหน้าติดทนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วถึงแม้ว่าช่วงนี้นะจะเป็นช่วงล็อกดาวน์ต้องอยู่บ้านตลอดนะคะ แต่ว่ากบก็ยังแต่งหน้าอ่อนๆอยู่บ้านนะคะ เพื่อความสดใสเนาะไม่งั้นมันก็จะดูโทรมๆไปนิดนึงนะคะ นี่นะคะ เนื้อเซรั่มก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาทากันเลยดีกว่าคือเซรั่มตัวนี้นะ ถ้าเราใช้ก่อนแต่งหน้า มันจะช่วยให้ผิวหน้าของเราดูฉ่ำๆ ดูชุ่มชื้นนะคะ แล้วเวลาแต่งหน้าเมคอัพมันจะติดทนนานมากๆเลยนะ เนี่ยทาเรารู้สึกเลยอะว่าผิวมันจะดูชุ่มชื้นดูฉ่ำๆผิวดูสุขภาพดีมากเลยอะทุกคน ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยนะคะจากราคาปกติ590นะคะลดเหลือ390ซึ่งคุ้มมากๆเลยหาซื้อได้ที่วัตสันแล้วก็วัตสันออนไลน์เลยนะคะแล้วตอนนี้เขาจะมีเป็นแบบซองขายด้วยนะคะราคาซองละ59 บาทหาซื้อได้ที่ 7-Eleven เลยค่ะและเซรั่มทั้งสองแบบนะคะหาซื้อได้ที่ทาง LINE แล้วก็ Instagram ของทางแบรนด์ได้เลยนะคะตามนี้เลย เนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุดนะคะก่อนนอนเราก็มาดูแลผิวกันให้เต็มที่ไปเลยดีกว่าค่ะวันนี้นะคะตอนเย็นเราก็จะแช่อ่างอาบน้ำกันกบชอบแช่น้ำในอ่างอาบน้ำมากๆเลยทุกคนมันรู้สึกผ่อนคลายสบายมากๆเลยนะคะเมื่อเช้าเรามาสครับผิวหน้ากันไปแล้วนะคะตอนเย็นนะคะเราก็จะมาสครับผิวกายกันต่อค่ะกบก็จะใช้เจ้านาง Original Tamarind Scrub and Mask นะคะมาสก์มะขามสูตรต้นตำรับตัวเดิมเลยค่ะในการดูแลผิวกายนะใช้ขัดผิวให้ทั่วร่างกายไปเลยค่ะเน้นบริเวณที่ด้านคล้ำหยาบกร้านเป็นพิเศษนะคะเช่นบริเวณข้อศอกหัวเข่าค่ะผิวของเราก็จะได้ขาวกระจ่างใสทั้งผิวหน้าและผิวกายเลยค่ะ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้แฮปปี้มากๆเลยนะคะเวลาที่เราจับผิวจะรู้สึกเลยว่าผิวมันมีความลื่นๆนุ่มๆเนียนๆแล้วก็ไม่หยาบกร้านเลยนะคะแล้วก็จะมีความรู้สึกว่าผิวขาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะอาบน้ำสครับผิวเสร็จแล้วก็อย่าลืมบำรุงผิวเพิ่มความชุ่มชื้นกันด้วยนะคะวันนี้เราบำรุงผิวกันแบบธรรมชาติธรรมชาติใช่ปะกบก็จะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะในการทาผิวนะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหลังจากที่เราทำการสครับไปแล้วเนาะ ดีมากเลยอะนุ่มๆเด้งๆ love ช่วงนี้ไหนๆก็จะต้องอยู่บ้านกันอยู่แล้วนะคะถือโอกาสนี้บำรุงผิวดูแลตัวเองให้ดีนะคะลองเอาผลิตภัณฑ์พวกนี้ไปใช้กันดูนะคะแล้วถ้าใช้แล้วได้ผลยังไงอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันไว้ที่ด้านล่างด้วยนะคะแต่กบรับรองเลยว่าใช้ดีจริงๆเลิศมากนะคะก่อนไปนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ